ปลาแดก ปลาร้า บ่ได้ไปกดเอาของมื้อวานนี่ บ่ได้เอาปลาแดกมาเลย ปลาแดกยี่ห้อหยัง อร่อยเด็ดทุกเมนู แม่เหรียญ แม่เหรียญ ไปกดเอาของแต่วันที่ 1 ลืมเอาปลาร้ามานำ เดี๋ยวมาเป็นแพ็คเลยนะ แดกแซ่บเลย ปลาร้า กินปลาร้าเปียงนี่วะ สิเบิดล่ะ มันจะเอามันได้คุ้มเดือนนะ <coughs> เอามันคุ้มเดือนเลย ยี่ห้อว่าเดือนหนึ่งคุ้มบ่ ยี่ห้อเดือน ปลาร้า กดเอาของวันที่ 1 พุ้นที่อยู่บิ๊กสโตร์ เดี๋ยวมาม่า ปลากระป๋อง ได้แต่มาม่ากับปลากระป๋อง เพิ่มเงินใส่นำตั้ง 50 บาท มาม่าสองแพ็คนะ มาม่าเป็นมาม่าเปื่อยนะ บ่มีเครื่องปรุง เอารุ่นนั้นเลย ไว้ต้มยามตอนแลง <laughs> ต้มยามนี่แหละ ยามตอนเช้า มาม่าบ่มีเครื่องปรุง เครื่องปรุงเอานี่แหละ พวกนี้แหละใส่ เครื่องปรุงปลาแดก น้ำปลานี่แหละ ลืมเอาปลาแดกมานำ เดี๋ยวหางวดหน้า อันพฤษภาพุ้น มีนา เมษา เมษา พฤษภา เดี๋ยวเอาปลาแดกมา จักกันสองสามขวด ขวดละ 20 บาทหนึ่งดอก 20 บาท ปลาแดก เอาน้ำเดือดแล้ว บอกคน ปลาแดกปลาร้า ขาดบ่ได้เด้ กินปลาแดกกิ้งเนี่ย ช่วงนั้น ช่วงนี้ ปลาแดกนี่ล้วนๆ เลย มันแซ่บเว้ย กินโลดมันบ่ตายดอก แต่มันสะอาดอยู่ดอก เขาเจ้าใส่ถุงมือใส่อันนี้อยู่แม่น คันบ่ใส่นี่ก็ตายเลยแหล้ว เจ็บท้องเจ็บไส้มันบ่สะอาด เป็นโรค โรคแฮง คุมื้อนี้โรคแฮงหลายอยู่ แต่ก็แดกคือเก่าล่ะว่าบ่สน ตายก็ตายตั๊ว รักษาฟรีแล้วบ่ได้เสียเงิน คุมื้อนี้รักษาฟรี ไม่เสียตังค์เลยนะ ดีอย่างหนึ่งบ่เสียเงิน รักษาฟรีเด้ โรงพยาบาล มีแต่คนโรค แดกบ่สะอาด <laughs> อยากก็บ่รู้คือกัน มันเป็นโรค เฒ่ามาว่ามันเป็นโรค แดกแล้วก็ไปหานอนเว็นคือเก่าละมื้อนี้ บ่มีหยังเฮ็ด นอนไปเบิ่งข่าวอันตึกถล่ม เก็บได้จักคนบ่มื้อวาน ยังบ่ได้จักคนอยู่ <laughs> มีปัญญาออกมาดิ เดี๋ยวกำลังม้างออกอยู่ ตึกถล่ม เดี๋ยวเขาอยู่ตู้ไหม เขาอยู่ตู้ให้ เขาอยู่ตู้ ได้ผักอีตู่พอแล้ว ตะไคร้พวกใบมะกรูดตะไคร้ไว้ให้ แม่นต้มไก่ ใส่แต่ใบแมงลัก ผักอีตู่พอ หิวข้าวเลย มื้อวานก็ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ ร้านค้าอยู่ หิวแล้วล่ะ กินข้าวมื้อเช้า มื้อวานกินข้าวกับหยังวะ ตำบักหุ่ง วานกินข้าวกับตำบักหุ่ง อันปิ้งปลา ปลาสามสี่ตัวน่ะ ตำบักหุ่ง ซัดเบิดจนเบิดเลย ข้าวอันเครื่องหม้อเกียบเบิดเว้ย ป๊าด ว่ากินหลายดีวะ ตอนเที่ยงบัดนี้ข้อยไปซัดก๋วยเตี๋ยวต่ออยู่อั่น นั่งกินอยู่ร้านเลย เซ็นขนมเขามาพร้อม 10 บาท ขนมเลย 10 บาทเซ็นแทน แม่ค้าเขาก็ใจดีอยู่ให้เซ็นอยู่ บ่สนแล้วว่า 10 บาทนี่แหละ ขนมอิหยังบุ กล้วยทอด กล้วยสาบนะ กล้วยแห้ง เอากล้วยดิบมาทอด 10 บาทเลยล่ะ มื้อพู้นแหล้ว มีเงินพู้นแหล้วจั่งไปใช้หนี้เขา <laughs> มื้อไปกินก๋วยเตี๋ยวนะ หาอีกพู้นแหล้ว เป็นพู้นแหล้ว สิ้นเดือนพู้นแหล้ว เดี๋ยวจั่งไป สิ้นเดือนพู้นแหล้วค่อยไป ยังไปกินก๋วยเตี๋ยวแซ่บอยู่ บัดนี้ข้อยกินนั่น แดกหลายๆ เลยนะ ไปกินทีนึงนี่ สองถ้วยเลยนะ ควบสองถ้วยเลย ทู่เลย ทู่ ทู่ สองถ้วยเลย กินแบบบ่คือบ้านคือเมืองเขาเจ้า <laughs> สองถ้วยเลย 80 เลยล่ะ สองถ้วยก็ 80 เมื่อวานข้อยถ้วยเดียวเมื่อวาน แต่ยังบ่ได้อยู่ สองถ้วยยังบ่ได้อยู่ แน่นท้อง แต่อันภายภาคหน้าบ่แน่ ภายภาคหน้าไม่แน่ สองถ้วยเลย ภายภาคหน้าไม่แน่ 80 เลย เอาทีเดียวมาโลดนะ สองถ้วยเลย สองถ้วยเลยเดียว